เจ็บหลังปะเตี่ย
ทำไมต้องเจ็บหลังด้วย
ก็แถซะขนาดนั้น
อุ้ยรู้ได้เหรอ อย่างน้อยอะยาอ้วนมันก็เป็นยาน้ำมันกินง่ายนะเว้ย
แต่หนูว่านะคะ ยาเม็ดแคปซูลโซแม็กสามแอคชั่นเนี่ย กินง่ายกว่ายาน้ำเยอะเลยนะคะ
ถ้าเกิดไม่หายอย่ามาง้อยาเตี่ยก็แล้วกัน เฮ้ย บอยสิ่งเดสังตง เมงปักสีสังซอย
พอเหอะ กินซะ เออกินซะ จะได้หายไอแล้วก็เสียงกลับมาดีเหมือนเดิม อืม กินเลยไม่ต้องพูดแล้วเสียงก็แหบ งำ เอออุ้ยยาโซเมงนี่กินง่ายจริงด้วยอ่ะไม่รู้ว่ายากินง่ายหรือว่าเพื่อนเราใจง่ายอะเนาะ เป็ดน้อยก็ ไอ้กลับมากัดกันเหมือนเดิมไอ้กลับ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 อะไร
มองหาเพื่อนผมเหรอครับ
จะบ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนั้นแน่
จะบ้าเหรอยี่ฟ้า ฉันไม่ได้มองหาในแม็กซ์ซะหน่อย
แล้วเธอมองหาใครอยู่ล่ะ
ก็มองหาในแม็กนั่นแหละใช่ป่ะ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงหายแหบแล้วเหรอ
อืม
หายแล้ว
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
โซแม็กของเพื่อนผมดีใช่ไหมล่ะ บรรเทาอาการไอละลายเสมหะเมื่อช่วยละลายเสมหะให้คุณดีแล้วอย่าลืมไปละลายหัวใจเพื่อนผมนะครับ
โอ้
ใครบอกว่าฉันกินยาของเพื่อนนาย
อืม
ฉันกินยาของเตี่ยฉันต่างหาก
อาดี หรือไม่เก่งยาวะเราตักขักจากความเป็นพ่อเป็นลูกกัน เชอะ
เตี่ย
ไหนเดี๋ยวบอกกินยาพ่อไงพ่อทูนหัวป่ะจ๊ะ นี่ในแม็กเพื่อนไปไหนอะฮะเพื่อนฉันก็มองหาอยู่คงอยากจะขอบคุณเขาละมั้ง
ถ้าอยากจะขอบคุณน่ะต้องขึ้นไปหาบนห้องครับ
บ้าทะลึ่ง
ถ้าเรื่องอะไรครับเพื่อนผมมันป่วยครับ
แล้วเขาเป็นอะไรอะ
อ๋อออกไปทำงานตากแดดตากฝนก็เลยปวดหัวเป็นไข้น้ำมูกไหลนิดหน่อยอ่ะ
แล้วนี่เขากินยาหรือยัง
หมด
ยาเขาหมดแล้วเหรอ
เธอนั่นแหละเขารู้กันหมดแหมรู้ตัวไหมเนี่ยเป็นห่วงผู้ชายออกนอกหน้านอกตาเหลือเกิน
นี่ ยายพึ่งหนีไฟ จะเบรกเขาทำไมยะฮะนานๆจะเห็นคนสวยอะปากกระจายตรงกันสักที
เหรอนี่เขามีหมาอยู่ในปากระวังปากเราอาจจะตรงกับไอ้นี่นะ หืมอะไรอะไรอะไร
เล็บขบเหรอ
เท้าเนี่ย
เรอไหมคุณ เฉียวไปนิดเดียวนะแม่คุณ
เกือบแล้ว อืม อัน
เป็นห่วงเขาเหรอจ๊ะ
เปล่า
โอ้โห เป็นห่วงเขาเหรอจ๊ะ เปล่า เป็นห่วงเขาเหรอจ๊ะ เปล่า
มีใครอยู่ไหม คือว่าฉันทำของตกเข้าไปในบ้านน่ะฉันเข้าไปเอาแล้วนะ
ตกไกลๆนะ
เฮ้ย คือว่าเมื่อกี้นี้ ฉันตกใจกิ้งก่า มือมันก็เลยสะบัดของกระเด็นเข้ามาในบ้านเนี้ย
อื
เออ
มเหตุผลพอใช้ได้เป็นเอาผมเชื่อกันแล้วกัน คงนอนอยู่ข้างบนละมั้ง
ใครเหรอ
เอ้า ก็คนที่คุณกำลังมองหาไงครับ
คือ ฉันซื้อดีคอเจนมาคืนเนี่ย ไม่อยากจะติดหนี้บุญคุณเดี๋ยวชาติหน้ามาต้องเกิดมาเจอกันอีก
ก็เลยเฟี้ยงมาซะไกลเลย
ไม่ได้เฟี้ยงใครบอกว่าฉันเฟี้ยง ฉันทำตก นี่ไงตกเห็นเปล่า
เล่นอย่างนี้เหรอ เป็นเอาผมเชื่อก็แล้วกัน
ถ้างั้น ฝากดีคอเจนให้ในแม็กซ์ด้วยละกัน
เห็นกับตาไม่เชื่อนะเนี่ย ว่าผู้หญิงก็ติ๊งต้องได้เหมือนกันนี่ อืม ฮะ ดีคอเจนชนิดเม็ดบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ อืมเม็ดยาสามชั้น เม็ดยาสามชั้น ร่มเราก็สามชั้น อืมไม่หายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
กว่าจะมาถึงวันเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ผมอยากเปิดร้านกาแฟทั้งๆที่ผมทำงานประจำอยู่ แต่ถ้าเราทำเต็มที่ก็ไม่มีอะไรมาขวางความสำเร็จได้หรอกครับ
ดีคอลเจนเม็ดยาสามชั้นบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ทำทุกวันให้เต็มที่แล้วจะไม่มีคำว่าฝัน
ดีคอลเจนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ซื้อยามาคืนไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร นายกินซะนะ นายจะได้เป็นหนี้บุญคุณฉัน แกไปเจอเขาที่ไหนวะ
ก็หน้าบ้านแกแหละเขาบอกเขาตกใจกิ้งก่าสะบัดยามาตกที่หน้าบ้านแก <laughs> ฉันก็เพิ่งเคยเห็นผู้หญิงแถเต็มๆก็วันนี้แหละ <laughs> ทำได้ เนี่ย ไอ้นี่บ้าหรือไงเนี่ย ยิ้มอยู่ได้คนเดียวเฮ้ย เฮ้ยกินยาสิวะ
เฮ้ย ไอ้นี่ นี่ แล้วแกเป็นบ้าอะไรวะกางร่มทำไมวะตั้งสามชั้น
เอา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 ไอ้นี่ไม่รู้อะไรซะแล้วขนาดตัวยาดีคอเจนเขายังมีเม็ดยาสามชั้นบรรเทาอาการหวัด น้ำมูกไหลปวดศีรษะแล้วก็เป็นไข้ นี่ฉันมีร่มสามชั้นฉันจะเป็นอะไรได้วะ เฮ้ยใครดับไฟใครดับไฟ โอ้โหเล่นไปรู้เรื่องเลยอะตกใจหมดเลยอะ
หยุดขำได้แล้ว
ทำไม
ฉันจะได้กินยา
เอ้า ไม่ได้แย่งแกเนี่ยเออ
หายดีแล้วเหรอ
ไม่หายได้ยังไงล่ะครับก็ดีคอลเจนที่คุณให้ผมเนี่ยมีทั้งสามชั้น มีฉันชอบคุณฉันรักคุณแล้วก็ฉันอยากดูแลคุณ
แต่ฉันจะอ้วก
อ้าว ยังไม่แต่งงานกันเลยท้องแล้วเหรอครับ แหมคนนะครับไม่ใช่ปลากัดมองตากันแล้วจะได้ท้อง
บ้า
ขอบคุณนะครับ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย ผมคงไม่หายน้ำมูกไหลไม่หายปวดศีรษะ ไม่หายเป็นไข้ และก็ไม่หายคิดถึงคุณ
หืมถ้าฉันรู้ว่าคุณน้ำเน่าแบบนี้เนี่ยนะฉันไม่ให้ยาคุณหรอก แต่ฉันก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้าไม่ได้โซแม็กซ์ที่คุณให้มาฉันก็คงไม่หายเจ็บคอแล้วก็ไม่หายไอเหมือนกัน
หายดีมีพลังแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลย
ฉันก็เหมือนกันฉันจะร้องเพลงให้เต็มที่เลย
โชคดีนะครับ
คุณก็โชคดีเหมือนกันนะ
แอ๊บแอะ ตกใจดิจ้าน้องฟ้า ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเออ เออนี่ครับ
อะไรคะเนี่ย
ใบจองหัวใจครับ
นี่ฉันมีให้ใบหนึ่งเอาไหม
ใบอะไรเลยครับ
ใบจองโลง
ขอลงจำปานะครับเฮ้ย เขายังไม่ตาย
ใกล้แล้วแหละแหม ทำไมเป็นจีบเพื่อนเขาไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลยหน้าอย่างกับถนนสร้างไม่เสร็จเนี่ย
จ้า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 ไม่หนังหน้าถนนสร้างเสร็จแล้วถึงว่าสิราดยางมาต่อยซะดำเลยอ่ะ
ล้อมนมเขาอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตัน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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ฉันนึกออกแล้วเว้ยว่าฉันจะทำอาชีพเสริมอะไร
เสริมนมไงเพื่อน
เสริมนมป้ากันเถอะ
ยีฟ้ายีเพิ่งยีฟ้ายีเพิ่งเขารักฉันแล้ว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 
วิคุณแม็กรับเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
บ้าเหรอ ฉันหมายถึงว่า ค่ายเพลงอะเขารับฉันเป็นนักร้องแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ๊ยเก่งมากเก่งมากโอ๊ย
โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยโอ้โหน้องฟ้าดีใจจริงๆโอ้โห ช้างอยู่ไหน ปิดเลย
ช้างเลยขวิด
ดีใจด้วยนะครับคุณดี
ขอบคุณนะคะ
อย่ามาโดนตัวฉันเดี๋ยวคัน โอ้ยดึงหนวดทำไมอ่ะ
เอาให้กลับบ้านไม่ถูกเลย
ไม่ใช่แมว
เข้าใจใช่ไหมที่ฉันท เพราะอะไรและเพราะใคร อยากรู้บ้างว่าเธอคิดยังไง เข้าใจบ้างไหมเพราะฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใครที่รักเธอ ทั้งทั้งที่รู้ใครเขาคิดกันอย่างไร ที่ฉันเฝ้ามองเธออย่างนี้ ตามใจตัวเองจนเหมือนมันดูไม่ดี รู้ดีแต่อยากให้รู้ใจ ทุกที่ที่เธอไป ก็คอยไปเฝ้ารอ ทุกครั้งเธอเดินผ่านก็คงเห็น ฉันรู้ที่ฉันทำบอกเธอได้ชัดเจน แต่ดูเธอทำเป็นไม่รู้ เข้าใจใช่ไหมที่ฉันทำเพราะอะไรและเพราะใคร อยากรู้บ้างว่าเธอคิดยังไง เข้าใจบ้างไหมเพราะฉันทำทุกๆอย่างจากหัวใจ รู้ไหมว่ามีใครที่รักเธอ